สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาหาพ่อทองเลื่อนนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขพ่อทองเลื่อน งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ พ่อให้ ศูนย์ศูนย์ นะคะ เน้นให้เลยนะคะ ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์เก้า นะคะ มา ศูนย์ศูนย์ ล่างนะคะคุณผู้ชม มื่อนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะคะว่าพอจะได้แนวทางให้ตัวใด พอจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
ท่านผู้ชมบ่าวเท่ากะ บ่โชคบ่มานดอกแต่ว่าก็มีน้ำใจให้พ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพ่อพ่อพ่อให้พ่อเพิ่นได้ซื้อซื้อยุกซื้อยาเด้อพ่อเด้อ <laughs> แม่นคักเนาะพ่อเนาะท่านผู้ชมนี่เอา นี่ครับพ่อทองเลื่อน บ่าวเฒ่าจนว่าพ่อ ศูนย์ศูนย์นี่มันบ่ออกจากเกียร์เด้อ่า จับกระดานให้นะครับอ่า
ออกอีหลีนะพ่อเนาะ
นี่ หลักสิบ หลักสิบนี่มาทั้งมาทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชมเด้อหลักสิบศูนย์ มาศูนย์ศูนย์ล่าง หกมาหกสองบน อันนี้หลักสิบหน่วยเป็นบนล่างของพ่อทองเลื่อนจับคู่ให้ ศูนย์ศูนย์ตรงตรงๆปาด อ่า นะครับอ่ะพ่อจับมีช่วยผมเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะพ่อเด้อ
เอามือนี่พ่อคือเป็นสีสันๆเนาะบัด
พ่อจับทั้งนี้จับทั้งนี้พ่อจับ
มันสั่นแต่
เออค่ะจับจังสีไหมคะพ่อค่ะเออจังสีละค่ะ
จับทั้งคางพ่อเออ อืมนะครับท่านผู้ชมแล้วพ่อเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก เออ พ่อเพิ่นก็อายุหลายเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมเก้าสิบแล้วบ่พ่อ
มันจะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่พ่อ
สาม
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดเจ็ดสิบอะไรก็พ่อ
สอง เจ็ดสิบสองเต็มเต็มนะ
เจ็ดสิบสองอืมเจ็ด
โอ้ ค่ะ
ขั้น
สิบสอง
ขั้นเดือนพฤษภาก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามบาท
อืมเอาท่านผู้ชม <laughs> กินเขาวแล้วแล้วเนาะพ่อ
ครับ
พ่อเพิ่นเอิ้นกินเขาวอยู่เมื่อกี้กินลาบ <laughs> เออ ได้เลยบ่พ่อบ่ต้องรอ
โอ้
เนี่ย
อ่า
บ่ต้องรอเลย
บ่ต้องรอเฮ็ดไว้แล้ว
ค่ะ
เออเฮ็ดไว้แล้วพ่อเพิ่นว่า ปัดหมดที่แล้วคือมั่นใจคักเถอะพ่อ
ก็มันมันใจตัวนี้เนาะก็
ผมน่ะพ่อเห็นพ่อให้ศูนย์เก้าผมหนดมักเพราะว่าศูนย์เก้านี่พ่อให้ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แปดเก้าซ้ำนี่อืม
เพราะว่าศูนย์เก้าเพราะว่า
รอบ รอบ
อืม
มันเต็งตรงกับเลขฝันพ่อ
นี้มัน เด็ด
งวดนี้
แม่นบ่
แปดหนึ่ง
ตัวใดพ่อ
ค่ะ
เด็ดแปดหนึ่งก็เป็น ศูนย์หนึ่งใช่ละ
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์ไม่อีกบ่พ่อ
อืม
ศูนย์หนึ่ง
เอาคือตัวน้อยแล้วเนาะบัดนี้
แต่ศูนย์ศูนย์ก็ยัง นี่แต่ว่าหึงบ่เอา
อืม
ตัดออกคือเลยบ่สี่
อืม
โอ้งวดนี้มีสามตัวพร้อม
อ่า
ห้าแปดหนึ่ง
สามตัว
หลักสิบตัวใดละพ่องวดนี่
หลักสิบมันก็นี่ละ
สอง
สองแปดศูนย์สองแปดศูนย์
แปดศูนย์ หลักหน่วย
หลักหน่วยก็
แปด
จากแปด
เก้า
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสอง
เออ
หลักหน่วยหาโตว หลักสิบสามตัวหลักหน่วยห้าตัวมาได้บนล่าง จับเต็มเลยบ่พ่องวดเนี่ย
หมอนี่ก็ขีดไว้อยู่นี่
เอาเอาแต่ตัวที่ขีด
ตัวแน่นๆมันนะ
แต่ว่าเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นทั้งหมดบ่พ่อเนี่ย
เออ มันก็เขียนไว้จังซี่จังได
มันจะได้สิบห้าคู่ มันบ่พ่อ จะได้สิบห้าคู่
ครับ
อืม อื
ทั้งเบิดมันสิบห้าคู่แต่ว่าตัวตัวเฮามาเด็ดเอานั่นมันคือมีสิบตัวบัด
ม อืม อืม เอา
นี่ละตัวขีดไว้นะ
ขีดไว้เหลือจักตัว
เหลือสิบตัวนี่
อ่า ขีดจะเหลือจะเหลือเด่นสิบตัว สิบตัวก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เออ
ครับ
แต่
ขั้นเด่นแท้ๆก็คือ แปดศูนย์
แปดศูนย์
โอ้แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
อ่า
แปดหนึ่งกับอันศูนย์หนึ่ง
แปดหนึ่งกับศูนย์หนึ่ง
นี่ละตัวเด่นตัวเด็ด
อ่า อืม อันนี้ให้สามตัวป่ะพ่อ
สามตัวนี่
ห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่ง
สอง
ท่านผู้ชมหลักสิบมีสองแปดศูนย์หลักหน่วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่า
แปดหนึ่งนะส่วนมาก
อ่า เน้นแปดหนึ่งเลยพ่องวดนี้
แปด
ห้าผู้เพิ่นเด็กได้หน่อยคู่เดี๋ยวพ่อห้าผู้เพิ่น
อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ
น้อยน้อยคู่ก็คือเอาแปดหนึ่งกับอันศูนย์หนึ่ง
แปดหนึ่งกับศูนย์หนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
คืองวดที่แล้วนี่พ่อพ่อเน้นให้ผมเป็นบอกพ่อเน้นแค่สามคู่พ่อเน้น
อ่า
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แปดเก้านี่ที่พ่อเน้นให้ผม
เออ
อืม แต่ว่าถ้าถ้าเอาหน่อยๆเอาตัวได้ก็พ่อ
เอาอันแปดหนึ่งกับ ศูนย์หนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งกับตัวใดอีก
แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งกับ มาแปดเก้าเท่านั้นตัว
แปดเก้าที่พ่อ อืมแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเก้าแต่ว่าบ้านเขาก็จะเขียนเต็มชุดให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเขียนเต็มชุดอันนี้แคปไว้ท่านผู้ชม พ่อทองเลื่อนเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนแยกเป็นหลักสิบหลักหน่วยให้แล้วก็จับคู่ให้ นะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนนะครับผม
เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มเต็มจะมีอยู่สิบห้าคู่นะพ่อ
สิบห้าคู่
สิบห้าคู่ตรงๆนะคะ เอาค่ะ แล้วก็ชุดสามตัวห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งโอ้หลัก หลักร้อยของพ่อก็คือจะเป็น ห้าศูนย์สองเนาะค่ะหลัก
เออห้าศูนย์สองนะ
หลักร้อยห้าศูนย์สองนะคะ เอา จังกระเบิงบ่าวเฒ่าเป็นเขียนให้เนาะค่ะพ่อเป็นเขียนตัวน้อยนะคะคุณผู้ชม พ่อใหญ่แม่ใหญ่อาจจะบ่เห็นนะคะ
ขึ้นมันไปของ
จ้ะหลายหลายพ่อ
แปดเก้า
ศูนย์สอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
อันนี้บ่าวเฒ่ามันก็จะเขียนให้ชุดเต็มก่อนนะคะ แล้วก็จะมาตัดให้อีกทีหลัง มันเน้นให้ เน้นให้จะคู่กับพ่อสิบคู่ป่ะคะ
อ่านี่ละสิบคู่แต่ว่าตัวเน้นแท้ๆก็คือสอง
โอ้
สามกับตัวนี้สามตัวแปด
ค่ะ
ตัวแปดเก้า
นะครับพ่อทองเลื่อนนะครับแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ครับผมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับหลักสิบนะครับหลักสิบหลักหน่วยเป็นชุดบนล่างศูนย์มาศูนย์ศูนย์ศูนย์หลักสิบศูนย์หลักหน่วยนะครับจับคู่ศูนย์ศูนย์นะครับตรงๆนะครับหกกับมาหกสองบน หลักสิบมาทั้งศูนย์ทั้งหกหลักหน่วยมาศูนย์นะครับอันนี้สูตรของพ่อทองเลื่อนเอางวดนี้หลักสิบสองแปดศูนย์นะพอเนาะ
อืม
หลักหน่วยแปด
เก้า
เก้าศูนย์หนึ่งสองจับให้เต็มชุดสิบห้าคู่นะครับถ้าคัดชุดเน้นศูนย์สองนี่บ่ได้เน้นได้พี่น้องเด้อบ้าเราไปคิดเน้นมีเน้นสองเก้านะพอเนาะสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งนะครับหลักสองคือสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งหลักกะสองสองมาพ่อ
สองสอง
หลักแปดแปดเก้าแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับหลักศูนย์ศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งนะครับเน้นคักๆสามคู่ป่ะพ่อ
สามคู่
แปดเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าสามตัวห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่ง
มันมันเน้นแปดหนึ่ง
เน้นคักแปดหนึ่งพอ <laughs> หลายตัวเนี่ยนะพ่อเนาะหลายตัวเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อตามสูตรพี่น้องคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ให้สุภาพคันว่าหลายตัวเฮาก็เบิ่งซื่อๆพี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยังเพราะว่าพ่อ
ครับ หลายตัวอยู่ ถ้าสั่น
สูตร
ถ้าสั่นก็เอาแต่ตัวเพิ่นเน้นไว้นะ
เอออย่าสั่นเอาแต่ตัวที่พ่อเน้นให้นะพ่อเนาะผู้ใดมักหน่อยตัวเก่าสามตัวที่พ่อให้วง
เออ
เออพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นให้มาเต็มชุดโอ้หลายตัวใครก็ทำได้เพิ่นให้มาเป็นสูตรท่านผู้ชมพ่อเพิ่นก็ให้ด้วยใจนะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับเฮาเบิ่งเฮามักบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับเออถ้าพ่อเพิ่นฮู้พ่อเพิ่นก็ให้ตัวเดียวคอรอแล้วนะพ่อเนาะ
เนาะ
เออบ่ต้องเอาไปหลายตัวเอาตัวเดียวถ้าพ่อเพิ่นฮู้น่ะเออท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นสูตรเพิ่นเนาะครับพี่น้องบ่าวเฒ่าก็อยากให้พ่อเพิ่นเขียนให้ตัวเดียวพุ่นละเออ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้สิบห้าตัวสิบ
เน้นบ่ได้แล้วจังซั่น
หลายโพดเพิ่นว่า
สิบห้าตัวขอแต่วันถูกนะพ่อเนาะ
อืม
คันว่ามันหลาย
อืม
ค่ะ
ก็เอาแค่
อ่า
สามตัวนั้น
สามตัวได้ป่ะ
สามตัววงไว้นั่นล่ะ
แปดเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ว่าสูตรของพ่อเพิ่นจะเน้นหลักสิบหลักหน่วยได้อท่านผู้ชมเด้อหลักสิบหลักหน่วยมาได้บนล่างนะครับหลักสิบสองแปดศูนย์หลักหน่วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับอันนี้พ่อเบ้าเท่าลงให้ตามงวดที่แล้วพ่อเพิ่นให้ลงแค่สิบคูเห็นไหมครับ กะมาตัวเน้นพร้อมเด้งวดที่แล้วพ่อเพิ่นเน้นให้ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ แปดเก้ามาศูนย์ศูนย์ตรงๆอ่านะครับถ้าว่าหลายก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมแต่ว่าคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์สุภาพคอมเมนต์ดีๆได้อพี่น้องเด้อนะครับอืมบ่มักก็บ่เป็นหยังอันนี้เพิ่นให้เต็มสูตรเพราะเพิ่นก็ว่าย้ำว่าถ้ามักหน่อยตัวซ้ำนี่ไอ้ศูนย์สองบ่ได้เน้นนะท่านผู้ชมศูนย์สองไม่ได้เน้นนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเบาเท่าคิดอันนี้ให้บ่ได้เน้นแต่พอจับกระดาษผมนะครับว่า
แต่นั้นไว้
บ่ได้เน้นเออบ่ได้เน้นหลักศูนย์เน้น
ขีดเป็นกากบาทก็
อ่าหลัก
ขาเลยแม่นพ่อ
บ่พอหามันมาเด้
ก็บ่ก็บ่ขาแต่ว่าขีดกากบาทไว้นี่ว่า
เอออ่านี่ครับหลักศูนย์นับศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งเท่านั้นหลักแปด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 เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งหลักสองสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองอ่าตัวที่เน้นนะครับหรือผู้ใดมักเอาแค่สามคู่ก็คือนี่แปดเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเอานี่พอ
เพิ่นเน้นให้ก็ว่าซั่นว่า
อ่า
ค่ะ
สามตัวนี่หาลอตเตอรี่ไว้รถห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งมันบ่พอ
อ่า
นี่ท่านผู้ชมหลักสิบสองแปดศูนย์หลักหน่วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองอ่า
ทำไมมันเป็นหลายตัวแน่
ฝันต่องวดป่ะพ่อเลขฝันเขาบ่งวดที่แล้วเนี่ย
เข้า
<laughs> เขาตัวใดแล้วพ่อ
เข้าบักหกสอง
หกสองฝันไว้อย่างไรขึ้น
มันไปขันชุดท้าย
บ่บ่
ขึ้นชุดท้ายเลย
อื มเนาะจะฝันมาขึ้นก่อนจะแต่จึงจะได้มาหากันเราฝันขึ้นสุดท้ายก็เลยบ่ได้มาหาแล้วพ่อ
เออมันบ่ได้มาแล้ว
เอาใกล้ๆจะมาหาพ่ออีกอยู่นะพ่อเนาะอ่าขอบคุณพ่อทองเลื่อนขอบคุณ เอฟ ซี เด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าละถ้าว่ามันหลายคู่กับเบิ่งซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เออถ้าผู้ใดอยากได้น้อยคู่เอาตัวที่พ่อเน้นให้สามคู่
เท่านั้นตัวเฮ็ดจั่งใด
วงให้พี่น้อง
มันเฮ็ดได้มาจั่งซั้นเด้
ตามสูตรมันเป็นสูตร
ต้องไปจั่งซั้น
คันหู้นี่เขียนให้คู่เดียวสามตัวตรงๆเล่นมาพ่อ
สามตัวนั่นล่ะ
<laughs> เอาฝากกันคลิปหน้าท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านเด้อครับผมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คันมันมาแปดหนึ่งนี่คือบักนี่เข้าโลด
อันไหน ถามว่าแปดหนึ่งคือสามตัวเขาเลย
อืม
เออสามตัว
โอ้
ค่ะ
ก็เข้านำกันเอาหลอดเลย
อ่า รอได้พอเนาะขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณท่านผู้ชมน้ำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้โชคให้หมานนำกันนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ